ผมสวัสดีนะทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามช่องคนบ้านนอกพาลุยครับ วันนี้มาหมายคลองมาเฝ้า ชะโดครับผม เป็นหมายคลองครับ เป็นช่วงบ่ายครับผม เดี๋ยวมาลุ้นติดตามกันดูครับผมว่าผมจะมีผลงานหรือเปล่านะครับผม ไปครับผม เงียบเลยครับผม ไม่มีเข้ามาเลยครับ น่าจะได้ย้ายหมายครับผม ตอนนี้ก็ได้ย้ายมาดูจุดเดิมครับผม เป็นหนอง ก็ไปเฝ้าดูไอ้ไกลสักแป๊บหนึ่งก็ไม่เห็นขึ้นครับผมวันนี้ลาพุดไม่ขึ้นนะครับผม ให้ดูก็ไม่เข้า เดี๋ยวมาดูจุดนี้ครับผมที่เดิม ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม ยังไม่ได้ไปดูฝั่งนู้นนะครับผมฝั่งนู้น เคยมีตัวเข้าอยู่ เดี๋ยวตอนสายๆเย็นๆหน่อยจะเดินเลาะดูว่าจะมีตัวเข้าหรือเปล่า ตัวไม่ใหญ่ โดนมั้ย เอาโดนอยู่ คิดว่าไม่โดน เอาเว้ย ไปไหนแล้ว นั่นไง โอ้โหย โดนเต็มแล้ว โอ้โห นี่ ไปนี่ กลางเป้าเลยครับผม เอียงข้างก็ยิงแบบนี้ พอดีเลยเก็บปลาผม ครับผมนะตอนนี้ย้ายมาครับผมแต่ก่อนขึ้นต้นนู้นครับผม ย้ายมาดูข้ามฟากนี้ เดี๋ยวมาดูดิว่าตรงนี้จะมีตัวขึ้นหรือเปล่า มีปลาเล่นอยู่ครับผม โอ้เห็นแล้ว ไม่โดนได้ไง โดนสิ โอ้ยเกาะอีกแล้ว หลามันโดนแล้ว แต่ลูกมันจะเกาะ ใจเย็น เรียบร้อย นี่ไงใจเย็น หลุดต่อหน้าเลยครับผม กลับว่ะ ไปแล้ว โดนแล้วโดน ปัญหาเลย เข้าแบบนี้ เอาอีกแล้ว ต้องรีบสาวให้ไว ยิงตามตูดตัวนี้ โดนหาง เฮ้ยโดนหางดียังโดนให้ครับผม โอ้ นี่ หลุดไปตัวหนึ่งแล้วตรงนี้ เนี่ยรุ่นนี้เลยครับผมสวยๆ ใสงามๆเลยตัวนี้อ้วนดีหน่อย เชือก <laughs> โอเคครับผมเก็บปลากันนะเดี๋ยวเราดูต่อ ย้อนแสงปลาขึ้นอยู่ครับผมแต่มันย้อนแสงมองไม่ค่อยเห็นโดยเฉพาะฝั่งเนี้ยมองแล้วไม่เห็นเลย ดูครับผมบนหัวนี่มาอีกแล้ว มืดฝนครับ เกือบไม่ทัน ไอช่อนไอช่อน ไอช่อน แต่ยิงปลานิลด้านซ้ายมือเมื่อกี้ขึ้นมาโผล่เลย โอ้ย เอา ใส่ครึ่งโล ยังไง ก็มาไม่มาเนี่ย ไม่มามัดไว้ก่อนก็ได้นี่ มัดไว้ก่อน ไม่มีปัญหา อ่ะ ค่อยลงไปเอา ดีกว่าดึงให้มันหลุด ต้นบัวมันชอบพัน ก็บอกนี้สาย50 ปอนด์ ใช้50 ปอนด์ไปก่อน ไหนวะ เห็นแวบๆเมื่อกี้ นวลจันทร์แน่เลยขาวโบ๊ะ เดี๋ยวขึ้นหน่อย มาขึ้นมา โอ้ยไม่โดน นี่ ลึกครับผม โดน โดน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 โอ้ยขาด เอ้าสายขาดเฉย อุ้ยปลาหงายท้องเลยเมื่อกี้ โอ้ยสายขาด ยิงปลานิลไปสายขาดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวลงไปเอาปลาช่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่รถเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวจะงมดูลูกตัวที่ขาดเมื่อกี้ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหน ปลาหลุดช่างมันขอให้ลูกได้คืนถ้าไม่ได้ก็แล้วแต่ โอเคครับผมเจอกันที่รถอีกทีหนึ่งครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงรถแล้วครับผม เมื่อกี้ ลืมลูกดอกครับผมก็ไปเอาลูกดอกกลับมาครับผมนี่ลูกดอกได้ครับผม ได้คืนครับผมแต่ปลาไม่อยู่ครับ ขาดตรงนี้ครับผมน่าจะไปเกาะกับไอ้เชือกตรงนี้นะครับผมเชือกตรงที่ว่าเกาะเงี่ยงลูกนะครับผม มันครับนะครับผมก็ไม่ได้สังเกตดูนะครับผมตอนที่ผมใส่ลูกนะครับก็มัวแต่มองปลาไปด้วย ใส่ลูกไปด้วยครับผม ประมาทไปเองครับผมนะดีมันไม่ดีใส่หน้าครับ อ่ะครับผม ก็เดี๋ยวให้ดูผลงานของวันนี้ครับผมก็ยิงไปทั้งหมดนะครับผมก็มี5 ครั้งครับผมยิง5 ครั้ง หลุด2ได้3ครับผมโอเคครับยังมีผลงานให้นานาได้รับชมอยู่ครับผมนะ ผลงานก็ไม่ได้ว่าจะขี้เหร่นะครับวันนี้ก็โอเคเลยครับผมมีไซส์ใหญ่ให้นานาได้รับชมอยู่ อ่ะนี่ครับผม ก็ ยิงล่าสุดก็ไปยิงไอ้ช่อนนะครับผมเอ้ยยิงปลานิลหลุดไปครับล่าสุด ยิงไอ้ช่อนพิษไปตัวหนึ่งไอ้ตัวนั้นเล็กกว่าตัวนี้เยอะเลยครับผมก็ประมาณ สายครึ่งโลเล็กเกือบเท่ากระบอกสายตัวนี้สายโลได้อยู่ครับผมนะ ตัวนี้น่าจะสายโลประมาณ ไม่ถึงโลก็9 ขีดอ่ะผมให้เต็มที่ก็ประมาณ9 ขีดถึงโลนี่แหละครับผมกี่โมงแล้วไม่รู้ก็เห็นเขาเลิกงานทำงานมาเลิกกันแล้วผม ก็ประมาณ4 โมงก็ออกมาก็ มีไซส์ใหญ่อยู่ครับอันนี้ ยิง5ได้3ก็โอเคครับผม โอเคครับนั่นนะ ขอตัวลาก่อนครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องคนบ้านนอกพาลุยด้วยนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม